ระวังมือพี่บ่าวเว้ย
เข้าใน
เอาอย่าเพิ่งเอาอะไรป้าไปเลยทีนี้
ไม่ร้อนเลย
เอาอะไรป้าใส่พี่บ่าวมันบิดน้ำเอาเลย
โอ้ป้ามหลายป้ามใช่ไหม ได้ไงทุกน้ำ
ไม่พอเออ ว้าว
ได้แล้ว
กันเดี๋ยวจริงกันใส่อีกแนวได้ไหม
เอาออกเลย กลายเป็นไอ้นั่นไปแล้ว
เรามาดูบ่อกันนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เอาไม่อยู่นะต้องใช้รถไถนะติดทั้งสองคันกันเลยทีเดียวเชียว นี่เป็น EP2 นะ
200นี่เนาะ เออแต่
แย่แล้วทีนี้ปาล์มก็เยอะแยะ นี่ครับตามติดชีวิตรถบรรทุกปาล์มไม่ง่ายนะครับเนี่ย
หมดแรงแล้ววะ
ถ้าสองแก้งานด้วย หน้าบิดปืนบ่อย
ปาล์มลงหัว
โดย เรียกของเราหัวแล้ว
ปาล์มลงอีกแล้ว
พอละ
รถไถก็ไม่ได้ใส่หางนี่
เออขึ้นฮะไม่ใช่รถกันเอง เดี๋ยวตรงก็ขึ้นแล้วไม่เอาเสียมมาขุด
โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ